ครีมคนท้องยี่ห้อนี้มาจากแบรนด์สกินแคร์สำหรับคุณแม่ที่ตั้งท้องโดยเฉพาะ ดังนั้นผู้ใช้จึงไม่ต้องกังวลในเรื่องของสารระคายเคืองหรือสารต้องห้ามสำหรับคนท้อง ทางแบรนด์เลือกใช้ส่วนผสมหลักที่มาจากธรรมชาติ โดยเน้นในกลุ่มของน้ำมันบำรุงผิวที่เติมความชุ่มชื้น ป้องกันความแห้งกร้าน อีกทั้งยังทำให้ผิวมีความกระชับความพิเศษอีกอย่างคือช่วยดูแลปัญหาริ้วรอยและความหมองคล้ำบนผิวโดยที่ไม่ใช้สารเคมีรุนแรง เนื้อสัมผัสของครีมบางเบาและซึมลงผิวได้ง่ายค่ะ ครีมบำรุงผิวรุ่นนี้มีเนื้อสัมผัสแบบเจลครีมซึ่งแน่นอนว่ามีความบางเบาแต่ก็เข้มข้นมากพอในการบำรุงผิว มีส่วนผสมที่เป็นนวัตกรรมเฉพาะของทางแบรนด์อย่างซิมซิทีฟที่ช่วยในการปลอบประโลมผิวที่อ่อนแอและบอบบาง ช่วยซ่อมแซมและฟื้นบำรุงผิวให้กลับมาแข็งแรงขึ้นอีกครั้ง หลายคนประทับใจเนื่องจากช่วยแก้ปัญหาเรื่องรอยแดง สิวหรืออาการคันระคายเคืองบนผิวหน้าได้ อีกทั้งยังเติมความชุ่มชื้นป้องกันผิวแห้งลอกบนใบหน้าได้ด้วยเช่นกัน สำหรับผู้ที่มีผิวบอบบางและแพ้ง่ายต่างก็รู้จักครีมบำรุงผิวยี่ห้อนี้เป็นอย่างดี เนื่องจากใช้ส่วนผสมที่มีความอ่อนโยน ไม่สร้างความระคายเคืองให้ผิวโดยเน้นกลุ่มส่วนผสมจากธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรง ปราศจากสารก่อให้เกิดความระคายเคืองและสารต้องห้ามต่างๆ จึงทำให้ปลอดภัยสำหรับคนท้องด้วยเช่นกัน หลายคนชื่นชอบเนื้อสัมผัสที่ดูเหมือนจะเข้มข้นแต่ก็สามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วค่ะ ครีมคนท้องรุ่นนี้คิดค้นขึ้นโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อีกทั้งยังผ่านการรับรองจากอย.ดังนั้นจึงมีส่วนผสมที่ปลอดภัยสำหรับคนท้อง ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นและฟื้นฟูผิวในช่วงที่ฮอร์โมนของคุณแม่มือใหม่มีความแปรปรวน แก้ไขปัญหาผิวหน้าต่างหน้าต่างที่อาจจะเกิดขึ้นช่วงนั้นไม่ว่าจะเป็นสิวหรือจุดด่างดำต่างๆหลายคนชื่นชอบผลลัพธ์ที่ได้เนื่องจากหน้าดูเรียบเนียนและแข็งแรง อีกทั้งยังมีเนื้อสัมผัสที่บางเบาซึมลงสู่ผิวได้ง่าย ไม่ทำให้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะระคายเคือง ครีมคนท้องยี่ห้อนี้เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อของครีมเวชสำอางสารพัดประโยชน์มีส่วนผสมจากธรรมชาติหลายๆชนิดโดยเฉพาะวิตามินอีที่มาจากธรรมชาติซึ่งช่วยบำรุงและเสริมความชุ่มชื้นให้กับผิว แก้ปัญหารอยแผลหรือจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้าสามารถช่วยปลอบประโลมผิวที่แดงหรือคันจากอาการระคายเคืองต่างๆหลายคนถูกใจเนื้อครีมที่มีความบางเบาและซึมลงสู่ผิวได้เร็วไม่ทิ้งคราบเหนียวเอาไว้บนใบหน้า อีกทั้งยังมีให้เลือกใช้ในหลายขนาดด้วยค่ะ Hydro Boost Nourishing Gel Cream กระปุกนี้ผลิตมาเพื่อตอบโจทย์คนผิวมัน เนื่องจากมีเนื้อสัมผัสแบบเจลที่มีความบางเบาและสามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นจึงไม่ทำให้เกิดปัญหาผิวมันวาว อีกทั้งยังทำให้ผู้ใช้รู้สึกเย็นสบายผิว แม้ว่าจะมีความบางเบาแต่ก็อุดมไปด้วยส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้น โดยมาจากธรรมชาติเป็นหลักอย่าง shea butter และ olive extract ซึ่งหลีกเลี่ยงสารเคมีประเภทน้ำหอมหรือสารอันตรายอื่นๆที่ไม่เหมาะสำหรับลูกน้อยในท้องอีกด้วย ครีมบำรุงผิวยี่ห้อนี้มาในรูปแบบของอิมัลชันที่มีความเข้มข้นแต่เนื้อสัมผัสเบาบางสามารถเกลี่ยได้ง่ายและซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว มีส่วนผสมของ Life Plankton ซึ่งเป็นสิทธิบัตรของทางแบรนด์ ซึ่งมีบทบาทในการซ่อมแซมและฟื้นฟูผิวที่เสื่อมสภาพให้กลับมาแข็งแรง ด้วยสูตรที่ปราศจากสารก่อให้เกิดความระคายเคืองต่างๆ จึงทำให้มีความปลอดภัยสำหรับคนท้อง และน้ำหอมที่ใส่มาในผลิตภัณฑ์ก็ปราศจากสารก่อให้เกิดภูมิแพ้ด้วยเช่นกัน สำหรับแบรนด์นี้ได้ออกแบบมอยเจอไรเซอร์มาเพื่อคนท้องโดยเฉพาะ ดังนั้นจึงใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติอย่างสารสกัดจากข้าว ควบคู่ไปกับ hyaluronic acid ที่สามารถเติมน้ำให้กับผิวทำให้ผิวมีความนุ่มเนียนและกระชับมากขึ้น อีกทั้งยังไม่มีส่วนผสมของสารอันตรายต่างๆหลายคนชอบเนื้อสัมผัสที่บางเบา แม้ว่าจะมีส่วนผสมของสารกันแดด แต่ก็เป็นสารกันแดดที่คนท้องสามารถใช้ได้ จึงเหมาะสำหรับใช้ในช่วงเวลากลางวัน ไม่เหมาะสำหรับใช้ก่อนนอนค่ะ ครีมคนท้องรุ่นนี้มีส่วนผสมของ sweet almond oil จากธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและเติมความยืดหยุ่นให้กับผิวได้เป็นอย่างดี โดยที่ไม่มีส่วนผสมของสารอันตรายอย่างพาราเบนหรือน้ำหอม ผู้ใช้หลายคนชื่นชอบในเรื่องการเปลี่ยนผิวที่เคยแห้งกร้านให้กลับมาดูนุ่มเนียน โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการแพ้หรือระคายเคืองแต่อย่างใด เนื่องจากมีความอ่อนโยนต่อผิวทั้งนี้ครีมจะมีเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างหนาและหนักจึงทำให้รู้สึกเกลี่ยได้ยากสำหรับบางคน ครีมคนท้องยี่ห้อนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องผิวแห้งลอกเป็นขุยและผิวอ่อนแอได้เป็นอย่างดี เนื่องจากประกอบไปด้วยเซราไมด์ซึ่งมีความสำคัญในการเสริมปราการให้ผิวถึงสามชนิดอีกทั้งปราศจากสารอันตรายและสารที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองสำหรับคนท้องด้วย หลายคนถูกใจที่ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวมากขึ้น ทั้งยังไม่มีน้ำหอมหรือเติมกลิ่นใดๆแต่เนื้อครีมนั้นมีความเข้มข้นมากจึงไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวมันค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด